สองสามีภรรยาชาวจังหวัดปราจีนบุรีขี่รถมอเตอร์ไซค์ข้ามฝายน้ำล้นที่บ้านวังทะลุถูกกระแสน้ำพัดตกคลองด้านล่างของฝายค่ะนี่เป็นภาพตอนช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกตัญญูจุดศรีมหาโพธิ์รับแจ้งเหตุมีสามีภรรยาขี่รถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยซ้อนกันมาแล้วไปขี่ข้ามฝายน้ำล้นบ้านวังทะลุพื้นที่หมู่ที่สามตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีแล้วปรากฏว่ากระแสน้ำมันแรงมาก
ครับ โอ้โฮ
พัดเอาทั้งสองคนแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ด้วยตกลงไปในคลองที่อยู่ด้านล่างฝายซึ่งมีระดับน้ำสันฝายสูงหกสิบเซนติเมตรนะคะตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยคือทั้งสามีทั้งภรรยาสามีคือคุณนิรันดร์แสนสุขอายุสี่สิบเจ็ดปีกับภรรยาคือคุณสุพรีอักษรอายุสี่สิบแปดปลอดภัยแล้วคือสามารถช่วยเหลือตัวเองขึ้นมาจากน้ำได้เพราะว่าระดับน้ำสันฝายเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากประมาณหกสิบเซนเท่านั้นเองแต่รถจักรยานยนต์นะคะมอเตอร์ไซค์เนี่ยถูกน้ำพัดพาหายไปในคลองเลยฝ่ายภรรยาได้รับบาดเจ็บที่บริเวณเข่าด้านซ้ายมีแผลถลอกเล็กน้อยกู้ภัยก็ได้ช่วยเหลือปฐมพยาบาลแล้วก็ช่วยกันงมหาค้นรถมอเตอร์ไซค์งมกันสักประมาณหนึ่งชั่วโมงสามารถดึงรถขึ้นมาจากคลองได้สำเร็จค่ะจากการสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นทราบว่าสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยนะคะตั้งใจจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาลูกชายที่เขตอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่แต่ก็ไม่เคยใช้เส้นทางเดินทางตรงนี้มาก่อน
อืม
ซึ่งในขณะที่ขี่รถขับข้ามฝายน้ำล้นบ้านวังทะลุอยู่ๆก็ถูกกระแสน้ำพัดตกลงไปก่อนที่ทั้งสองคนจะพยายามตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งแล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
ครับ